เด็กผมร่วงเกิดจากสาเหตุอะไรและมีวิธีการรักษาอย่างไรวันนี้เรามาฟังกันนะคะ สำหรับภาวะผมร่วงในเด็กเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เราก็เห็นได้นะคะ ก็จะเห็นลักษณะที่มันร่วงเป็นหย่อมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีการงอกของผมขึ้นมาใหม่ นะคะ เราก็ไม่อยากให้ลูกหลานเป็นแบบนี้เพราะกลัวเสียบุคลิกนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ย ไม่ใช่แค่วัยของเรานะคะ ก็คือผู้ใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาผมร่วงในเด็กเล็กก็ผมร่วงได้นะคะ ดังนั้นผู้ปกครองก็ต้องทราบว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่ผิดปกตินะคะ แล้วก็มีสาเหตุอะไรนะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ยปกติผู้ใหญ่เราก็ผมร่วงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าของเด็กเนี่ยมีสาเหตุ ผมร่วงเนี่ยนะคะ ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆ ก็จะมาจากกากเกลื้อนนะคะ บนหนังศีรษะหรือโรคที่ผิดความผิดปกติของผิวหนังนะคะ มีการอักเสบของผิวหนังนะคะ บางเด็กก็อาจจะมีเกลื้อนอยู่บนหนังศีรษะ ก็เป็นสาเหตุทำให้ผมร่วงได้นะคะ บริเวณที่ผมไม่ร่วงก็อาจจะมีลักษณะเหมือนมีจุดสีดำๆอยู่ทั่วศีรษะนะคะ ก็เราก็สังเกตดูต่อมาสาเหตุมาจากโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆนะคะ เกิดจากการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ผิดปกติ และมีการทำลายรูขุมขนปรากฏชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นแบบเฉียบพลันนะคะ อาจจะมีลักษณะผมร่วงเป็นวงกลมหรือเป็นรูปไข่นะคะ ลักษณะเหล่านี้นะคะ ต่อมาโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ บางทีก็ผมร่วงเป็นหย่อมๆจริงๆนะคะ บาง บางเคสก็ผมร่วงหมดทั้งศีรษะ บางเคสก็ผมร่วงบนหนังศีรษะ แล้วก็ขนตามตัวก็ร่วงด้วยนะคะ ต่อมาก็คือภาวะดึงผมนะคะ โรคดึงผมเนี่ยหลายคนเนี่ยเด็กน้อยนะคะ มือน้อยๆเนี่ยมักจะเอานิ้วเนี่ยมาดึงผมของตัวเองถอนผมของตัวเองนะคะแต่ก็จัดเป็นรูปแบบของความผิดปกติชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำซึ่งเป็นผลมาจาก เด็กบางคนนะคะ มีความรู้สึกว่าการดึงผมหนังศีรษะโดยใช้นิ้วของเขาเนี่ยนะคะเป็นการดึงแบบ เหมือนกับตอบสนองความต้องการของเด็กนะคะ ต่อมาผมร่วงในระยะทีโรเจนนะคะ ทีโรเจนเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตของเส้นผมตามปกติเมื่อเส้นผมหยุดการเจริญเติบโตเส้นผมเก่าก็จะร่วงออกเพื่อให้เส้นผมใหม่ได้งอกนะคะ ซึ่งจะมีรูขุมขน แค่เพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อยู่ในระยะเวลานี้นะคะ ดังนั้นเด็กที่มีภาวะเกี่ยวกับทีโรเจนเนี่ยรูขุมขนจะเข้าสู่ระยะทีโรเจนมากกว่าปกติ แทนที่จะสูญเสียเส้นผมร้อยเส้นต่อวันเหมือนเด็กปกติก็จะกลายเป็นสามร้อยเส้นต่อวันนะคะทำให้ไม่สามารถสังเกตได้ว่าผมร่วงหรือรอยหัวโล้นหรือหัวล้านเนี่ยบนหนังศีรษะเนี่ยเป็นตรงไหนบ้างนะคะ ก็คือเป็นทั่วไปหมดนะคะ ต่อมาภาวะขาดสารอาหาร ภาวะโภชนาการที่ดีเนี่ยจำเป็นกับเด็กนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรง เมื่อเด็กไม่ได้รับวิตามินเกลือแร่และโปรตีนเพียงพอผมก็จะร่วงนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณบอกความผิดปกติในการรับประทานอาหาร เด็กบางคนอาจจะเบื่ออาหารเป็นโรคบูลิเมีย แล้วก็เป็นผลมาจากการรับประทานอาหารที่มีโปรตีนต่ำนะคะ ต่อมาภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำก็คือภาวะที่ ฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนที่คอนะคะมีการผลิต นะคะฮอร์โมนแล้วก็ควบคุมการเผาผลาญของร่างกายเมื่อเกิดภาวะ ไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำหรือไทรอยด์ฮอร์โมนไม่เพียงพอต่อฮอร์โมนที่จำเป็นในการทำให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยเป็นปกตินะคะก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยแห้งเร็วผมร่วงแล้วก็ผมเนี่ยอาจจะร่วงหมดทั้งหนังศีรษะก็ได้นะคะ ยาเคมีบำบัดในเด็กที่ได้รับยาเคมีบำบัดก็จะมีอาการผมร่วงอยู่แล้วนะคะเพราะคีโมเนี่ยเป็นยาที่ฆ่าเซลล์มะเร็งนะคะแล้วก็ฆ่าเซลล์ในร่างกายได้ด้วยนะคะดังนั้นรวมไปถึงเซลล์ในรากผมด้วยสาเหตุของผมร่วงไม่ได้เกิดจากการแพทย์ก็มีนะคะเช่นผมร่วงในเด็กทารกบางคนสูญเสียผมตั้งแต่ช่วง สองถึงสาม เดือนแรกผมที่ร่วงออกเนี่ยก็หลุดออกไปก็จะมีเส้นผมใหม่ขึ้นมาแทนที่ในภายหลังนะคะอันนี้ก็เป็นภาวะปกติที่ไม่ได้เกิดจากการทางการแพทย์นะคะการถูหรือเสียดสีหมายถึงว่าเด็กที่อายุ สามถึงหก เดือนบางคนเนี่ยจะมีผมร่วงเพราะการเสียดสีจากการนอนเปลนะคะหรือนอนหมอนนอนเบาะนะคะการถูบริเวณศีรษะก็จะเป็นเฉพาะบริเวณที่เด็กถูศีรษะไปมานั่นแหละนะคะเมื่อโตขึ้นและเลิกถูก็จะกลับมางอกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีสารเคมีบางอย่างนะคะเช่นผู้ปกครองบางคนพาเด็กไปย้อมผมทำสีผมทำให้ผมร่วงได้ ต่อมาก็คือการมัดผมเด็กบางคนต้องมัดผมไปโรงเรียนเพื่อความสวยน่ารักก็เป็นสาเหตุทำให้ผมร่วงเร็วนะคะเพราะว่ามัดแน่นจนเกินไปหรือดึงรั้งมากจนเกินไปนั่นเอง นะคะรับมืออย่างไรเมื่อลูกผมร่วงนะคะผมร่วงผมบางศีรษะล้านอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของเด็กบางคน และกระทบกระเทือนจิตใจของผู้ปกครองด้วยนะคะทำให้เกิดความไม่มั่นใจนะคะเราก็ต้องพูดคุยกับลูกบอกที่มานะคะว่าผมร่วงเกิดจากอะไรแล้วก็จะกลับมางอกใหม่ได้ให้เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกและอาจให้ลูกสวมวิกสวมหมวกนะคะหรือเปลี่ยนทรงผมเพื่อปกปิดนะคะในส่วนที่ ทำให้เด็กเสียความมั่นใจนะคะแล้วก็ควรปรึกษาแพทย์หรือกุมารแพทย์เพื่อรับการรักษาและดูแลต่อไปนะคะอันนี้ก็คือภาวะผมร่วงในเด็กซึ่งถามว่าเป็นปกติไหมก็มีศักยภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ในเด็กเล็กทั่วไปนะคะแล้วก็บางท่านก็รู้สึกว่า ไม่มั่นใจนะคะก็ไปปรึกษากุมารแพทย์ได้ก็ฝากติดตามคลิปดีๆนะคะ ที่ Hug Health and Herb ได้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพของท่านในโดยองค์รวมหลายๆโรคนะคะเราก็มีให้ติดตามรับชมรับฟังกันช่วงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของหนังศีรษะนะคะที่เกิดจากรอยโรคต่างๆทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะก็รับฟังได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะไปให้ทุกคนเพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันสำหรับวันนี้นะคะถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ